ค่ะสำหรับแฟนคลับ CUB House นะคะ อย่าลืมมางานมอเตอร์โชว์นะคะ งานมีตั้งแต่วันที่ 23 มีนาถึง 3 เมษายนนะคะ มาเจอกันได้ทุกวันนะคะ พี่ๆมาจองกับหนูได้อะไรที่สำคัญเลยได้ใบจอง แน่นอนอย่าลืมมาจองกับหนูเยอะๆนะ นี่อะไรอ่ะ บอร์ดลายใหม่อ่ะวันพีซใครเป็นสาวแล้ว 5 ลบ 2ได้เท่าไหร่คะได้3อ่ะ นี่